สวัสดีค่ะ เคล็ดลับผิวไม่มีฝ้ากระจุดด่างดำของครูสิตาก็คงหนีไม่พ้นนี่เลยค่ะ 12x Serum นะคะ Love Skin 12x Serum ตัวนี้มีสารสกัดถึง 12 ชนิดสมแล้วที่เป็น 12x นะคะ ที่สำคัญครูชอบมาก ๆ เลยเป็นสารสกัดออร์แกนิกที่นำเข้าจากนิวซีแลนด์ค่ะ ที่จะช่วยทำให้ผิวของคุณนะ ตัดขั้นตอนการผลิตเม็ดสีดำที่จะช่วยทำให้ผิวที่มันเกิดขึ้นจากตัวเราเนี่ย มันเกิดจากตัวเครื่องผลิตเม็ดสีของเรา พอเราผลิตเม็ดสีดำๆขึ้นมาผิวเราก็จะเกิดฝ้ากระจุดด่างดำแต่ตัวนี้เป็นต้นตอที่ไปถอดปลั๊กตัวเครื่องผลิตเม็ดสีของเรานั่นเอง ดังนั้นผิวคุณจึงไม่แสบ ไม่บาง ไม่แห้งเป็นขุย ผิวจะละเอียด ผิวจะนุ่มฟูนะคะ ถ้าใช้แล้วแพ้ภายใน 7 วัน เรายินดีคืนเงิน คุณจะสังเกตเห็นผิวของคุณว่าเริ่มกระจ่างใสขึ้นนะคะ ภายใน 7-14 วัน ที่สำคัญคือไม่แสบผิวนะคะ และที่สำคัญผิวละเอียดมาก และที่สำคัญหน้าใสขึ้นจนคุณสัมผัสได้เลยค่ะ ริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำของคุณก็จะจางลงด้วยนะคะ แต่ถ้าใครที่มีปัญหานะจุดโอ้มันเป็นฝ้าเยอะมากเลยควรจะทำยังไงดี ก็ควรจะทาแค่ตรงที่เป็นก่อนเพื่อให้ผิวตรงที่เขาเข้มเนี่ยเขาจางลงจนเท่าเทียมกับระดับนะคะ ผิวเดิมของเรา เพื่อให้เวลาเราทาแล้วมันจะได้ไม่ดู ตรงนี้ยิ่งขาวเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วตรงนี้ก็ยังแบบตามไม่ทันดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่มีผิวหน้าที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็แนะนำว่าให้ทา 12x แค่ตรงเฉพาะส่วนก็พอนะคะ แต่ถ้าหน้าคุณมีปัญหาเล็กน้อยใช้ 12x ไปผิวคุณจะกระจ่างใสขึ้นนะคะ อย่างเห็นได้ชัดที่สำคัญผิวละเอียดจริงๆ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองเด็ดแน่นอนค่ะ